ครับ วันนี้พบกับรายการ
เฮ้ยกินอะไรดี
เฮ้ยกินอะไรดี EP ที่ 1 เราจะกินเมนูเบาๆ สบายๆ อาหารแบบชาวแบบผู้ดีอังกฤษ นี่เพื่อนผมเพิ่งกลับมาจากอังกฤษ
ใช่ครับผมเพิ่งกลับมาจากอังกฤษเลย
แนะนำไปเลยครับ แนะนำไปเลยเมนูอะไร
ที่อังกฤษเนี่ยก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่จะถนัดกันมากทางด้านของลอนดอนเหนือ
คนลอนดอนเหนือ
ใช่ครับ
นี่
พูดถึงเหนือผมก็เพิ่งไปมาไปกินนี่มาต้มยำอกหัก
โอ้ยผมเพิ่งกินผัดผักแอบรัก
แล้วของกูก็โดนตัดไป
ต้มยำอกหัก ผัดผักแอบรักโลกคอยิง
ของกูก็โดนตัดไป
โอเคนะครับแล้วสรุปวันนี้เราจะกินอะไรกันดี
เรากินอะไรกันดี
เฮ้ย
กินอะไร กินอะไร กินอะไรไปกิน
แซนด์วิชแฮมชีสนะครับผม
แชร์วิทแฮมชีส
วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
วัตถุดิบ
วัตถุดิบใช่ไหมครับวัตถุดิบครับเดี๋ยวเราไปดู insert กันเลยครับไป โอเคครับผมดู insert กันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย
นี่ก็คือ วัตถุดิบ
ของเราในวันนี้
ครับผมวัตถุดิบทั้งหมด
อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่ซื้อมาใหม่นะครับซึ่งราคาก็ถ้าจะกินก็ควรจะซื้อมาแล้วก็หารกันเพราะนี่ทั้งหมดนี้ซื้อมาก็ตกราวๆ
300 บาท
ใช่ครับ300 กว่าบาทซึ่งถ้าจะกินกันก็แนะนำให้หารดีกว่าหารก็ตกคนละ100มันก็
แล้วก็ไปซื้อแซนด์วิชเซเว่นกินนะง่ายกว่า
ถ้าจะเอาง่ายๆคือซื้อแซนด์วิชเซเว่นแล้วก็มาเวฟกิน
จริงๆซื้อสำเร็จรูปดีกว่านะ
ใช่ครับ ง่ายกว่า อร่อยด้วย
อันนี้เป็นขนมปังซื้อแบบไม่มีขอบมานะครับ
ถึงไม่มีขอบมานะฮะ
เพราะว่าที่เหลือหมด
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเนยนี่ก็เพิ่งซื้อมาเลยนะเพิ่งซื้อมาแล้วเราก็แกะเลย
แล้วก็ลงเท
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
แนะนำ
อันนี้เราก็ใช้เป็นอันนี้นะเป็นแฮมโบโลน่ารสธรรมดารส
โบโลน่า
ครับผมแล้วก็อีกอันนึงเป็น
original Smoky Bite ครับเป็น Smoky Bite ไส้กรอก3ชิ้น
โมกี้ไบครับโมกี้ไบ
ชีสเราก็จะมี2ชนิดนะครับผมจะเป็นเชดดาร์ชีสนะครับแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสครับผม
มอสซาเรลล่าชีสนี่คือเป็นชีสที่ให้ความยืดและความนัวในการกินเชดดาร์ชีสนี่คือ
จะเป็นรสชาติครับเป็นรสชาติความเข้มข้น
เราจะเพิ่มความเข้มข้นกับความหอมไปในขนมปังของเราซึ่ง ถ้ามากินแล้วอ่ะ มันจะรู้สึกแบบโอเคมากเวลาเราทำอะไรกินด้วยกันอย่างเงี้ยก็จะมาแชร์กันหารกันแล้วก็มาทำกินด้วยกันโอเคเพราะว่าอันนี้มันทำง่าย
ครับผม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปจัดแจงวัตถุดิบกันเลยครับ
พอเราได้แบบที่ต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะ ใส่เนื้อสัตว์เลยครับผมจะวางลงไปนะฮะ แล้วผมก็จะ ใส่ เชดดาร์ชีสลงไปนะครับ
นี่คนนี้ทำได้ทุกอย่างจริง
มีอเนกประสงค์
ครับผม Everything Jingle Bell ครับผม ของดีแน่นอนครับ แล้วก็จะประกบด้วยโบโลน่านะครับ แล้วก็
ปิดฝา
ปิดด้านบนครับผม รอนำเข้าตู้อบ แล้วก็จะมาดูผลลัพธ์กันครับ
นี่เสร็จ ได้แล้วครับหนึ่งชิ้นรอเข้าตู้อบนะครับทุกคนนี่
มาดูของกูทำบ้างดีกว่า อันนี้ของคุณบอส
ของคุณบอสนะครับ
ของผมนะครับ
นี
ติ้งติ้ง
่
เนี่ยเขิน
ของคุณบอสนะครับ
เอาให้มันหอมๆนิดๆหน่อย
ของอูแผ่นแรก จะมาวางด้วยอะไรก่อนครับ
ๆแผ่นแรกเดี๋ยวผมจะเน้นเป็นแฮมแล้วกันครับ เดี๋ยวใส่แฮมไปลงไปก่อน
มันก็มีแค่
มันก็มีแค่นี้แหละ <laughs> จริงๆอะ
ใส่ไส้กรอก
วัตถุดิบไม่มีแค่นี้
โอเค
เอ้ยเปลี่ยนใจแล้ว เอาเป็นไส้กรอกด้วยดีกว่า
ครับ
มา เดี๋ยวมีชีสหนึ่งแผ่น แล้วก็เป็นไส้กรอก
หยิบไส้กรอกมา
นี่นะครับ
ไส้กรอกเดี๋ยว หั่นเป็นอันนี้ดีกว่า นี่วางเก็บไว้ก่อน หั่นเป็นอย่างนี้ดีกว่า
ไปแล้ว
<laughs> เบี้ยวไปหน่อยพอดีเรียนคณิตไม่เก่งเลยเบี้ยวไปหน่อย
ตามต่อด้วย
ทำตัวด้วยขนมปังอันนี้นะครับ
อ้าว
แล้วเราก็ประกบไป
โอ้ สิ้นสุดแค่นี้
อุ้ย <laughs> อุ้ย
นี่นะครับ
ผิดด้าน ถูกแล้วนี่ผิดด้าน แล้วเราก็จะหั่นไปเลย หั่นนี้ไปเลย
หั่นไม่เข้านะครับน้องๆนี่
เข้ามาเชื่อมือวันนี้สิ ครับผมจะได้เป็นแซนด์วิชไส้กรอกแฮมชีสนี่
นี่นะครับเราก็จะเบสด้วย น้องเนยนะครับนี่เราไม่เล่น เราก็ทาไปตามความพอใจของเราแต่ตอนนี้ช่วงนี้ผมก็คือไดเอทอยู่นะครับก็จะทาน้อยๆหน่อย
ปากบ้างไหมอะ
มันนกขี้ใส่เลยนะครับ
มันเหมือนแบบว่านกมาแล้ว
นี่
ขี้ใส่
ก็แบบ
ต่อไปเราก็จะลงเป็นทางน้อง
มีการ
โอ้เขามีการเคลียร์ที่ พีทมีการหั่นนะครับ หั่นแฮมออกมา
นะครับ เราก็จะแบ่ง
เนี่ย
มึง
คอนเทนต์
เขียงมันเล็กไปใช่ไหม
เค้กมันเล็กไปหรือว่าเราไม่ค่อยระวัง
ห่วย
คอนเทนต์คอนเทนต์เนี่ยได้ไฮไลท์แล้วได้ไฮไลท์แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปตัดเพลงใส่ oh no oh no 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 no
เป็นโอ่งโง่โอ่งโง่
no no เราก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ
อุ้ย
อ๋อโอเค
ไม่เป็นไรจังหวะที่หั่นเนี่ยก็ไปตัดจนถึงขั้นเสร็จอะไรเงี้ย
อืม
จากนั้นที่เราได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาจัดแต่งหน้าแฮม แซนด์วิชกันเลยนะครับ
มึงเล่นลิ้นมากเลยอะอีดอก
นี่
ว่าไงอุ้ย
เราก็จะโรยด้วย มอสซาเรลล่าชีส
ของดีนะตัวนี้
ของดีนะครับ
ของแพงด้วยเรื่องของเรื่องอะ มีอยู่แค่เนี้ยแม่งเกือบร้อยแล้ว
แพงอันนี้อันเดียว
<laughs> แพงอันนี้อันเดียวด้วย
นี่นะครับทุกคน
อืม น่าจะน่ารับประทาน
เป็นเมนูที่แบบ
เรียบง่ายนะครับ
<laughs> เรียบง่ายอ่ะเหมือน
เราก็จะโปะ
แพงแพง
ขนม20 บาทในเซเว่นเลยอ่ะ
นี่นะครับทุกคนปิดไปอย่างนี้
นี่เราก็ปิดลงไปครับ
อันนี้ซึ่ง
เลย
เสร็จแล้วครับ
จะเอาไปอบด้วยใช่ไหม
นี่ครับของ
น่ะ
ผมเองครับ
โอเคครับ
ทุกคนเนี่ยครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะครับว่าบทสรุปของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรนะครับไป
ออกดี
แล้วครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการทำแซนด์วิชแฮมชีสของพวกเรา
เอานะครับทุกคน
นี่
ของคนแรกเลยนะครับ เอานี้แล้วกัน
แล้วทำไมเองไม่หั่นเฉียงวะ
พอดีมันผมเรียนมาครับเรียนมาที่อังกฤษ4 ปี
อืม
ไม่มีอะไร
<laughs> หมดความยืด
ไอเราก็
ไม่มี
แล้ว
คนตอนนี้คือคนดูแบบยืนนั่งรุนแรงนั่ง
อะไร ไม่มีอะไร
ลุ้นแล้วลุ้น
รุนแรงนั่งรุนแรง
อ้าวหมดเลย
แล้วอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ถึงตาผมแล้วแหละ
อ่ะโอเค
ไม่ทำเขาเรียกว่าไม่
เนี่ยคืออะไร
ตัดให้มันเฉียงไง
มันน่าจะรอนานเกินไป
อันนั้นจะเตรียมตัวนานจนเกินไป
ขนมปังแข็งเป็นหินเลย ของคุณพีทครับของคุณพีท
ไม่มีนะ
เว้ยตั้งนาน
กดคอมเมนต์ละ
อันนี้ให้ดูของจริง
นี่นะครับ
มันจะเป็นอย่างนี้
ถ้าฉีดทำไมมันไม่ละลายวะไม่เข้าใจเพื่อน
ให้เนี่ยเป็นเนยอ่ะ
แต่เรานั่นมันก็ละลาย
โอเคแต่เรามีตัวช่วยที่จะช่วยให้รสชาตินั้นดีขึ้นนะครับทุกคน
ตัวช่วยแบบไทยๆ
กินมาอีก20แล้ว
ตัวช่วย
นี่เราใช้เป็นซอสพริกโรซ่า
เป็นไงบ้างครับรีวิวของตัวเอง First impression นะครับ
อร่อย ก็แซนด์วิชก็แต่ว่าเราทำเราจะรู้สึกสนุกว่า
ชิ้น100
ให้ตัดเป็นหน่อยดิ จิ้มจานกูเลย
อืมอร่อย เข้ากัน ทำไมกูไม่ซื้อแดกวะ
สำหรับใครที่คิดจะทำนะครับก็ ซื้อดีกว่าจริงๆซื้อง่ายกว่า
ครับผม อืม
นี่ครับ
เนี่ยแต่มันก็อร่อยเหมือนกันนะ เข้าท่าเข้าท่า
มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะแต่ว่า มันก็ไม่ได้ง่ายอะมันก็ไม่ได้ง่ายอะ
ทางที่ดีก็ถ้าอยากทานอะไรง่ายๆก็ขนมปังห่อหนึ่งนะครับแล้วก็นมข้น
อ่ะ
ครับผมจากใจก่อนเลยครับคุณพีท
จากเต็ม10คะแนนอะ เราให้10เพราะว่ามันเป็น เมนูที่เราทำกับเพื่อน แล้วรสชาติก็คือไปในทางทิศทางเดียวกัน
มึง ไอ้เหี้ยติดหลอก
เต็ม10 ครับสำหรับผม
โอเค โอเคขอบคุณคุณพีทมากครับ ต่อไปตามผม ผมให้ 8.5แล้วกันครับ
อ้าวแล้ว 1.5 ไปไหน
มันยังไม่ว้าวพอแล้วก็ชีสไม่ยืดด้วย อาจจะเป็นเพราะมันนานไปหรือว่ารสชาติมันโหล
ใช่ มันคือความผิดของคุณ
เอาไหม ใช่ครับมันคือความผิดของผมด้วย
จะไปหักคะแนนในแซนด์วิชเราแซนด์วิชมันทำอะไรผิดมีความคิดของคุณ
โอเคงั้นผมให้เต็ม10แล้วกัน
เนี่ยเอากะเอาหลอกไง
เหตุผลเพราะว่า เหตุผลเพราะว่ามันเป็นการที่เราได้ทำอะไรร่วมกับเพื่อนด้วยครับแล้วก็
ไม่คุณเราตอบแล้วไง
อ๋อคุณพูดไปแล้วเหรอ่ะ
พูดไปแล้ว
ก็ดีผมไม่ได้ฟัง โอเคงั้นผมให้เต็ม10ครับผมให้เต็ม10มันอร่อยมากแต่ว่าเสียดายที่ชีสมันไม่ยืดอย่างเดียวครับผมไม่งั้นก็
อ๋อ
มีอะไรสวยๆให้ดูมากกว่านี้
ใช่
อ่ะตามกูแล้วนะ
ถูจนถูจนสีจานกูจะถลอกแล้วเนี่ย แต่อร่อยมาก
ก็ สำหรับผมก็ ให้เต็มครับ
เต็ม 10
เต็ม10เหรอวะ
เต็ม
แย่งกูเล่นนะไหม
มึงเอาไงอ่ะ
กูจะตอบเต็มปากเต็มคำ
ได้นะครับทุกคน
อ่ะแล้วก็มีของหวานเลยล้างปากเล่นๆ
เอา
ตอนนี้
มันขนมไหม
โอ้โห
มันไม่รู้เลย มึงแน่ใจว่าขนมอ่ะ
โอ้ย อย่าไปซื้อ
ไอ้เหี้ย ไม่ยังขนาดสติ๊กเลย
ไม่ขนมหรอ
ไอ้นี่กูให้-10เลย
มันคือมาร์ชเมลโล่เว้ย
อะไรเลย
อย่างพลารสชาติหวานนี่
วันนี้นะครับคอนเทนต์ของเราก็ได้จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
พวกเรารายการ
ฮะ
เฮ้ยกินอะไรดีนี่ไงกูว่าแล้ว
เฮ้ย กินอะไรดี ครั้งหน้าพวกเราจะมาทำเมนูอะไรกินก็ ติดตามชมด้วยนะครับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ